โบ้ยพี่น้องพุ่นน่ะ มื้อนี้วันที่13วันที่13เมษาพี่น้องเอ้ย ไปกินข้าวข้างนอกบ่ได้ต้องซื้อมากินข้างในเห็นบ่มันเลิศสะแมนแตนนี่โชคดีที่หน้าโรงแรมน่ะเพิ่นขายแบบจังซี่แหม ปิ้งๆย่างๆนี่จ้ะ ก็เลยซื้อมากินในห้องเพราะว่าหยังบ่เพิ่นเล่นสงกรานต์กันอัน อยู่ป่าตอง แซ่บ เล่นสงกรานต์กันจักทุ่มแล้วเนี่ย 2 ทุ่มครึ่ง ว่าท่านได้เซาเล่นอยู่ เล่นหมดมื้อหมดคืน ยังกินกับไส้กรอก เล่นคักเล่นแน่ ข่อยละงึ ว่าเมียกันบ่ นี่ทมบ่ได้เล่นมันเพิ่นจ่อยเจ็บขาพี่น้อง แซ่บ ไฟ แซ่บ กินอิ่มแล้วก็นอน มื้ออื่นก็พญายังสิออกหาล่าเหยื่อ มีไปใส่บ่ได้เดี๋ยวเปียกเพราะ ขายายสมมันใส่เผือกมันใส่เฝือกนะ นี่ย่านเผือกมันเปียก ฉันมาในบุ๊กใหม่ขาฉันใส่เฝือกกลัวเฝือกมันเปียกก็เลยไม่ได้สงกรานต์ข่อยละงึดละงอ เป็นยายส้มขาเป๋เลือดสมันแตนเลยบอก แซ่บ เป็นอย่างเนื้อ มันหอมบักพริก กินยังไงล่ะ กินไหนก็เลือดสมันแตนคือกันหรอกคนมันเลือดสมันแตนเนาะ แซ่บ เลิศ แซ่บ บักเขือ บักเขือเปาะ ไปซื้ออยู่เซเว่น เซเว่นขายอยู่เซเว่นอยู่ข้างโรงแรม บ่ต้องเดินไปไกล อันนี้เพิ่นก็จอดอยู่หน้าโรงแรม เลิศสะแมนแตน บ่ต้องเปียกน้ำ แบบ มาเที่ยวสงกรานต์ก็บ่ได้เที่ยวสงกรานต์นำเพิ่น ขาเป๋ ย่างไปไสก็บ่ได้ บ่ถนัด แซ่บ อันนี้เป็นเห็ดเด้อ เห็ดย่าง บักเขือนี่แซ่บ ซื้ออยู่เซเว่น เขือเปาะ กรอบ แซ่บ เพิ่งซื้อมาหลายๆ บักเขือ แซ่บ มันเข้ากัน จักหยังเป็นหยังเลย เวลาหิวเนาะ ซื้อมาหมด แล้วรวบใส่ปากหมด นี่ก็เนาะ เลิศ